แกงส้มใต้หน่อไม้ปลานิลทอดค่ะทุกคน รสจัดจ้านหร่อยอย่างแรงค่ะวันนี้ วันนี้นะคะเพื่อนบ้านนำปลานิลมาให้นะคะสามตัวนะคะปลานิลตัวน้อยๆวัยกำลังน่ารักค่ะ เขาน้ำท่วมเขาไปหาปลามานะคะ ได้มาเยอะเลยก็เลยมาแบ่งปันให้นะคะ เราก็เลยจัดเมนูนี้เลยค่ะ แกงส้มใต้นะคะ ของโปรดแป๋วเลย เอาปลานิลมาทอดก่อนนะคะ ทอดกรอบก่อนค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ พอมันสุกด้านหนึ่งแล้วเราก็มากลับด้านนะคะ ไม่ต้องกลับมันบ่อยนะ กลับแค่แค่ครั้งเดียวนะคะ ปล่อยให้สุกหนึ่งด้านแล้วก็มากลับด้าน แล้วก็รออีกด้านหนึ่งสุกนะคะ รอจนอีกด้านหนึ่งจะสุกนะคะ ปลาสุกทั้งสองฝั่งแล้ว เราก็เร่งไฟขึ้นเพื่อไล่น้ำมันค่ะ แล้วตักปลาออกนะคะ ตักปลาออกแล้วพักไว้ใส่ตะแกรงค่ะ ทำแกงส้มกันต่อเลยค่ะ ใช้พริกแกงส้มนะคะ อัตราส่วนแปลลงไว้ให้แล้วนะคะ ในโพสต์นะ เขียนรายละเอียดไว้ให้นะคะ เติมเกลือป่นค่ะ กะปิค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ รสดี ต่อด้วยมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้เราต้มจืดไว้แล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วไปต้มน้ำสองรอบค่ะ มันก็จะจืดนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ รอเดือดค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักนะคะ นี่สีก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สีสวยมาก สวยมากจ้ะทุกคน น่ากินมากเลย เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่ปลาที่เราทอดไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่ปลานิลทอดกรอบๆนะคะ ทำเสร็จแล้วกินใหม่ๆเลย จะได้อร่อยๆนะคะ ปลาก็ยังกรอบอยู่ เทเข้าไปเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลย แกงส้ม หน่อไม้ใส่ปลานิลค่ะทุกคน รสชาตินี้จัดจ้านมาก เผ็ดแซ่บอีหลีจ้าทุกคน มาเด้อกินข้าวนำกัน